กลับมาช่วงนี้นะเจ้าคุณผู้ชมช่วงของสนทนามองเมืองเหนือวันนี้อย่างที่บอกกันว่าช่วงปลายปีสิ้นปีจะอี้หลายๆคนหาสถานที่ที่จะไปแอลกันว่าเอ๊ะมีที่ใดตั้งใดกันพ้องแหมหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมเจ้าเตี้ยอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนดอกบัวตอง
ครับ ครับ
บานบนยอดดอยเต้แม่อูคอเนี่ยนะเจ้าตอนนี้จะงามขนาดไหนเปิ้นมีกิจกรรมอะหยังจะได้กันพ้องเฮามาได้มาบอกคุณผู้ชมสองคนเดี๋ยววันนี้เราจะได้ต่อสายไปอู้จ๋ากับท่านนายอำเภอขุนยวมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์พร้อมตอบทุกข้อสงสัยของเราว่ามันจะออกมาตอนไหนงามขนาดไหนอยู่ในสายแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า
อืม โอ้น่าแอ่ว ครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุรชัยและคุณหทัยชนกครับ ผมณรงค์ชัยจินดาพันธ์อำเภอขุนยวมครับผม
ครับ เตี้ยอำเภอขุนยวมในตอนนี้อากาศเย็นหรือยังครับท่านนายอำเภอ
ตอนนี้ตอนเช้าก็ที่ตัวอำเภอนะครับ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แต่ถ้าบนทุ่งบัวต้องนี่ก็ประมาณสัก
โอ
สิบสี่ สิบห้า ครับผม
โอ้กำลังสบายสบายหน้าแอวนะครับเนาะใครถามท่านนายอำเภอครับว่าปีนี้เนี่ยเขาคาดว่าดอกบัวตองบนดอยแม่อูคอเนี่ยนะครับจะบานนักกอจะออกดอกนักกออะครับ
ครับใช่ครับท่าน อ๋อในดอกบัวตองนี่ก็จะออกดอกทุกปีนะครับ ก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก็ออกดอกทุกปีนี่ก็ออกร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดนะครับ แต่ว่าบางปี
ครับ
เจ้า
ก็อาจจะดอกใหญ่ดอกน้อยนี่ก็ก็แล้วแต่อุณหภูมิหรือว่าสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ
แต่ว่าบานแน่นอนเนาะ
ก็ ห้าบานบานที่ทุ่งบัวตองที่แม่อูคอนี่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่นะครับ
บานแน่นอนบานนักแน่นอนเป็นห้าร้อยไร่นะครับ
ก็
โอ
อ๋อเจ้า
จะบาน้ บานทั้งทั้งทุ่งบัวตองเลยนะครับ
เจ้า
ครับ
และถ้าเกิดว่าคนจะไปแอลมันจะบ้านเต็มตีเนี่ยอย่างในเดือนพฤศจิกายนสักวันวันวันตีเต้าใดเจ้าท่านนายอำเภอเจ้า
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าให้บานสักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็น่าจะประมาณสักกลางเดือนครับ กลางเดือนขึ้นไปเนาะ ก็เดือนดอกบัวตองนี่จะบานช่วงตลอดเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมนะครับ ก็
เจ้า
ช่วงเนี้ยก็กำลังเริ่มบานสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าพอสักสักกลางเดือนนี่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงช่วงนี้นะครับ แล้วก็พอพอสักปลายเดือนก็จะเริ่มโรยลงไปเรื่อยๆโรยไปเรื่อยๆครับ จนถึงต้นเดือนธันวาก็จะเหลือสักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าไปกลางเดือนธันวานี่ก็น่าจะหมดแล้วครับผม
อ๋อครับอันแสดงว่าเราต้องรีบวางแผนขจายไปแอลเวยๆเนี่ยนะครับเนาะเราจะได้หันมันเบ่งบานเต็มที่เต็มม่อนดอยเลยมั้งก็ครับท่านนายอำเภอครับ
ใช่ครับผม ครับใช่ครับผมก็ตรงนั้นก็เป็นดอยดอยแม่อูคอนะครับ ความสูงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
โอ้
งามมากนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะไปชมนะครับ
เจ้า
ก็ลองลองไปดูในอินเทอร์เน็ตหรือใน Facebook นะครับ ก็จะมีภาพทุ่งบัวตองนี่ผมยืนยันว่าความสวยงามที่ทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอนี่สวยงามไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทยเลยครับผม
เจ้า น่าจะเป็นแบบที่เดียวในโลกเลยเนาะ งามขนาดเลยนะเจ้า
ครับ
โอ้เห็นกาหูปนี่ถือว่างามแล้วปีนี้น่าจะได้มีโอกาสได้ไป
ครับ
ครับ
ถ่ายรูปกับดอกบัวตองแต๊ๆกันพ่องเลยนะเจ้า
พิธีกรสองคนที่สัมภาษณ์ท่านอำเภอเนี่ยนะอู้ตามซื่อนะบอกเคยไปครับได้หันเก้าหูปนะครับ
มาเคยไปเตือเจ้า อ๋อ
ต้องเสาะโอกาสไปแอวพอสักเตื้อละสำหรับเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่เอวคอในปีนี้เนี่ยนะครับตังขุนยวมเฮาจัดกิจกรรมอะหยังแล้วก็มีความน่าสนใจอะหยังอย่างใดไว้พ่องครับ
ครับผมก็ในในส่วนของการท่องเที่ยวเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อุคอนะครับเราก็จะเปิดให้ท่านได้เที่ยวทุกทุกวันนะครับ
ครับ
จนถึงต้นเดือนธันวาคมสำหรับทุกปีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับงานรื่นเริงนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับปีนี้ทางเทศบาลตำบลขุนยวมก็เลยงดจัดนะครับแต่ว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างอื่นแทนก็เป็นกิจกรรมเทศกาลความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นนะครับที่ขุนยวมนะครับ
อืม
คือคือท่านพิธีกรอาจจะไม่ทราบว่าที่ขุนยวมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเส้นทางที่ทหารญี่ปุ่น
เจ้า โอ้
ถอยทัพมาจากพม่านะครับตรงนี้
เจ้า
แล้วก็ก็จะมาเขาเรียกมามีโรงพยาบาลสนามมีมีค่ายของทหารญี่ปุ่นตอนที่ถอยทัพจากพม่าอยู่ที่ขุนยวมนั้นเราก็จะมีความสัมพันธ์กับทางญี่ปุ่นทุกปีนะครับก็จะมีเทศกาลความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นซึ่งจะมีการทำพิธีการทางศาสนานะครับเพื่อรำลึกถึงทหารญี่ปุ่นที่เสียชีวิตที่อำเภอขุนยวมนะครับ
อืม
จะมีท่านกงสุลญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่ก็จะมา
ครับ
โอ
ร่วม้ พิธีด้วยนะครับ
ครับเพราะว่าท่านนี่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับและป่ายบปอยังมีความงดงามของดอกไม้ตวยถ้าไปแอลนี่คุ้มค่าขนาดเลยนะครับได้หันได้
เจ้า เจ้า
ใช่ครับ
หูหลายหลายอย่างนะครับ
เจ้า ตอนนี้พอมาประชาสัมพันธ์จะอี้ละคนอะยังในรายการเฮาคนพอนักเจ้าทนายอำเภอ
อืม ครับ
และเดี๋ยวพอฮูปุ๊บเนี่ยเปิ้นเตรียมตัวจะไปกันละยังตี้คุณยวมเองเตรียมรับมือนักท่องเที่ยวจะได้กันพ้อง ทั้งที่ภาคกาความปลอดภัย อย่างที่บอกว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ตัวนะเจ้า เตรียมรับมือจะได้กันพ้องเจ้าท่านนายอำเภอเจ้า
ครับ
ครับก็ทางอำเภอก็ได้มีการประชุมกับผู้ประกอบการนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องสถานที่พักนะครับให้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับได้มีการแจ้งผู้ประกอบการให้ดำเนินการตามมาตรการเช่นการลงทะเบียนผู้เข้าพักมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็ให้พนักงานมีการทำความสะอาดแล้วก็ล้างมือตลอดเวลาช่วงปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็ได้มีการเตรียมการเรื่องเจ้าหน้าที่นะครับมีทั้งตำรวจมีอสมีอปพลมีเจ้าหน้าที่วนอุทยานทุ่งบัวตองนะครับดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ทุ่งบัวตองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะมีเวรยามคอยดูแลเพราะว่าท่านนักท่องเที่ยวที่มาที่ทุ่งบัวตองเนี่ยมีทั้งที่มาแบบมาแล้วไปเช้าเย็นกลับเนาะแล้วก็
เจ้า อ๋อไปกลับ
แบบที่มานอนพักก็มีนะครับเราก็สามารถที่จะกางเต็นท์ที่บริเวณทุ่งบัวตองก็ได้นะครับตรงนี้สามารถที่จะนอนแล้วมีเจ้าหน้าที่ดูแล
อืม เจ้า
ลาดตระเวนให้ความปลอดภัยนักท่องเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ เจ้า ท่านนายอำเภอยังพื้นที่ที่กางเต็นท์นี่คือจะไปกางจุดไหนตรงไหนนะเจ้า
ไปติดต่อที่ทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของวนอุทยานทุ่งบัวตองนะครับก็จะแจ้งจุดให้นะครับก็จะมีจุดตรงที่เป็น เป็นเอ่อเป็นลานที่กางเต็นท์จะมีอยู่ สองสาม จุดนะครับก็สามารถประสานได้นะครับที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของวนอุทยานทุ่งบัวตองนะครับก็ ไม่มีอาจจะมีช่วยค่าเก็บขยะของทางอบต.กับวนอุทยานนิดนึงนะครับในเรื่องการเก็บขยะ แต่ว่าก็พักฟรีนะครับหมายถึงว่าท่านเอาเต็นท์มาแล้วก็กางเองนะครับตรงนี้
เจ้า
ครับ ในส่วนของห้องน้ำห้องท่าหรือว่าจุดจอดรถ อย่างต่างๆนี่แหละครับเราเตรียมไว้รองรับนักสักมอกใดครับ
ก็มีมีจุดจอดรถที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็บริเวณตรง ลานชมวิวของทุ่งบัวตองเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ไปชมทุ่งบัวตองนะครับขอให้ จอดเฉพาะฝั่งขาขึ้นฝั่งขาขึ้นด้านซ้ายมือนะครับ
ครับ
ด้านเดียวนะครับอย่าจอดขาลงเพราะว่าถนนเนี่ยมันจะเป็นถนนที่ค่อนข้างแคบนิดนึงถ้าเกิดรถนักท่องเที่ยวจอดทั้งสองขาเนี่ยทั้งขาขึ้นและขาลงเนี่ยนะครับก็จะทำให้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้เราก็จะขอความร่วมมือให้จอดรถฝั่งเดียวนะครับคือฝั่งขาขึ้นนะครับขาลงดอยเราจะไม่ไม่ให้จอดนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ
เจ้า
ให้ ให้จอดตามจุดต่างๆนะครับก็ขอความร่วมมือในเรื่องการจอดนิดนึงนะครับว่าให้จอดตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับถ้าเกิดว่าเราจอดสองฝั่งแล้วเนี่ยจะทำให้รถติดนะครับซึ่งทุกๆปีเนี่ยถ้าช่วงที่ดอกบัวตองบานเนี่ยถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วถ้าเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทันเนี่ยก็จะเกิดปัญหามีนักท่องเที่ยวมาจอดฝั่งขาลงแล้วก็
เจ้า
รถจะติดบนทุ่งบัวตองครับผม
อืม
ครับอื
ก็กลายเป็นไปดูรถกันเหียนะเจ้าเพราะว่า
ม ก็น่าเนาะ <chuckles>
รถก็จะนักนะเจ้า ท่านนายอำเภอเจ้า
ครับ
แนะนำสถานที่แอลในจุดใกล้ๆรอบๆตัวได้ก็เจ้า คือบางคนเปิ้นมาไก่มาจากตังใต้ตังเหนือตังอีสานอย่างเอี้ยเจ้า
ครับ
อยากไปละไปดูทุ่งดอกบัวตองละก็ไข่ไปแอลเส้นทางอื่นๆพ่อง มีของดีอะอย่างพ่องมีที่แอลที่อื่นใกล้ๆแหมก็เจ้า
ครับก็ เลยเลยทุ่งบัวตองไปประมาณเก้ากิโลนะครับก็มีน้ำตก แม่สุรินทร์นะครับน้ำตกแม่สุรินทร์เป็นน้ำตกที่จากหน้าผาตกลงมาประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับมีความสวย้
โอ
อืม
งามมากนะครับถ้าท่าน
ครับ
เจ้า
มาแล้วลองลองขึ้นไปชมดูนะครับน้ำ น้ำตกแม่สุรินทร์นะครับแล้วก็ มีศูนย์อนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับอยู่ที่
อืม
ครับ
บริเวณเลยทุ่งบัวตองไปอีกนิดนึงนะครับถ้าท่านชอบทางกล้วยไม้ก็ไปชมได้นะครับ แล้วก็มี ถ้าชอบทางประวัติศาสตร์สงครามโลกเนี่ยเรามีหมู่บ้านท่องเที่ยวบ้านต่อแพนะครับก็สามารถที่จะติดต่อกับทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชุมชนนะครับว่าอยากจะไปเที่ยวเส้นทางประวัติศาสตร์นี่เรามีรถ เอ ทีวี นะครับให้ท่าน
อืม
เช่าแล้วก็มีใช้พาเข้าไปชมใช้เวลาประมาณ
โอ้
สามสี่ ชั่วโมงนะครับ
ว้าว เจ้า
น่าแอลขนาดเลย
ไปชม สะพานไปชมหลุมเพาะแล้วก็ ค่ายทหารญี่ปุ่นนะครับที่ที่ยังมีอยู่ในพื้นที่ขุนยวมเนี่ยนะครับ
และในส่วนของของดีสินค้าเด่นๆในพื้นที่แล้วครับที่ขุนยวมแล้วก็ใกล้เคียงท่านท่านเนี่ยมีอะไรอย่างที่นายอำเภออยากจะแนะนำพ่องครับ
รวม ก็สินค้าของเราก็จะเป็นสินค้าด้านเกษตรนะครับก็พวกถั่วลายเสือนะครับ
อืม
กาแฟนะครับกาแฟที่ขุนยวมนี่ก็ขึ้นชื่อนะครับได้ไปประกวดหลายที่ก็ได้รับรางวัลมาตลอดนะครับเป็นกาแฟที่ ปลูกในพื้นที่สูงแล้วก็มีมีเขาเรียกอะไรเป็นกาแฟอินทรีย์นะครับปลอดภัยแล้วก็ได้รับรางวัลมานะครับแล้วก็รวมทั้งเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเรามีเสื้อผ้า ไทยใหญ่เสื้อผ้าปกากยอนะครับเสื้อผ้าม้งนะครับที่เป็น ของพื้นถิ่นที่นี่ที่ จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับผม
ครับ มีแผวผ้าตอขนแกะปุ้นนะครับเนาะเพราะว่าการที่
โอ้โห
อ๋อ
เราจะไปแอลในแต่ละที่เนี่ยนะครับเราต้องถามให้รอบด้านหรอ
เจ้า แม่นละ
ถึงสถานที่แอลกาสินค้ากาของดีเปิ้นมีอย่างพ่องไปทีเดียวเนี่ยมันจะได้คุ้มๆนะครับ
เจ้า จะได้รู้ว่าต้องไปแอวไหนพ่อง
จะได้ไป อุดหนุนให้หมดแม่นครับ
เนาะเอาอย่างมาฝากเอาอย่างไปฝากปิ๊กไปฝากตังบ้านเฮาพ่องเองนะเจ้า
อืม ครับแล้วการที่เราจะไปตังขุนยวมเนี่ยนะครับท่านนายอำเภอจะให้แนะนำอย่างใดพ่องจะใช้เส้นทางอย่างใดที่จะไปถึงขุนยวมได้สะดวกเนี่ยครับ
คือเส้นทางมันมีอยู่สามเส้นทางนะครับก็คือหนึ่งก็คือถ้ามาเส้นทางหนึ่งศูนย์เก้าห้าที่มาทางแม่มาลัยปาย
ครับ
แล้วก็มาที่อำเภอเมืองขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาขุนยวมนะครับเส้นนี้ก็ ระยะทางก็ประมาณสักสามร้อยกิโลนะครับจากใหม่นะครับ
ครับ
ถ้าแต่ว่า เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางแม่เสลียงแม่เสลียงแล้วมาฮอดแม่เสลียง มาแม่ลาน้อยแล้วก็มาขุนยวมแล้วก็ไปทุ่งบัวตองนะครับแต่เส้นทางที่ใกล้ที่สุดนี่แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีความคุ้นเคยกับการขับรถบนภูเขานิดนึงก็คือมาทางดอยอินทนนท์แล้วก็มาแม่แจ่มแล้วก็มาบ้านแม่นาจรนะครับแล้วก็มาที่ทุ่งบัวตองนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับจากเชียงใหม่สามารถมาถึงทุ่งบัวตองได้เลยครับผมก็แต่เป็นทางขึ้นเขานิดนึงนะครับต้องต้องมีความทักษะในการขับรถทางบนเขานิดนึงครับผม
ครับ โอ้โห ครับ ครับต้องบอกว่าทุกเส้นทางเนี่ยงามตะแตะเลยนะครับ
เจ้า
คือไปแล้วได้บรรยากาศที่หลากหลายเพราะตัวผมเนี่ยเคยไปถึงสามเส้นทางแล้วไปทางดอยอินทนนท์นี่ก็โอ้โหวิวท้องฟ้าเนี่ยใสนะครับน่าแอวตะแตะเลยเนาะ
อ่า เจ้า ไปทั้งสามเส้นทางแต่คุณสุรชัยยังบอกไปถึงที่ทุ่งบัวตองมั้งเหรอ
เพราะว่าไปในยามที่ดอกบัวตองบ่ออก
บ่บ่บาน อ๋อ
ใช่ครับต้องหาโอกาสไปในยามนี้แหละนะครับเป็นโอกาสดีแต๊ๆเลยเนาะ ตายนี้ครับใครฮือท่านนายอำเภอได้เจิญจวนนักท่องเที่ยวที่เปิ้นสนใจอย่างผมเขาสองคนนี่ก็สนใจขนาดเลยเนี่ยครับเพื่อว่าเปิ้นจะได้วางแผนไปแอวที่ขุนยวมนักๆกันเจิญเลยนะครับ
เจ้า
ครับก็ทางอำเภอขุนยวมและจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะกำหนดทำพิธีเปิดเทศกาลดอกบัวตองบานปีนี้นะครับ ในวันวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ศุกร์ศุกร์ที่หกพฤศจิกายนนะครับ ที่บริเวณศาลาแปดเหลี่ยมทุ่งบัวตองนะครับ ก็
ครับ
การเริ่มเทศกาลท่องเที่ยวดอกบัวตองอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวนะครับ ก็ขอให้เที่ยวด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากถนนทางมาทุ่งบัวตองนี่เป็นทางขึ้นเขานะครับบางบางปีเนี่ยเราก็จะพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายรายนะครับ
เจ้า
ก็อยากจะขอให้ระมัดระวังแล้วก็ขับรถอย่าแซงทางโค้งนะครับ หรือว่าทางคับขันที่มองไม่เห็นข้างหน้านะครับ แล้วก็มีการตรวจเช็คสภาพรถนะครับ เบรกนิดนึงนะครับ รถที่จะมาทุ่งบัวตองนี่ก็ขอให้ให้ให้ดูเบรกนิดนึง ถ้าเบรกไม่มีนี่อาจจะเกิดปัญหาเบรกหมดระหว่างทางได้นะครับ
ครับ
อีกอีกอย่างนึงก็คืออย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ทุ่งบัวตองนี่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวหลายท่านมาแล้วก็เด็ดดอกบัวตองกลับไป
โอ้ เจ้า
ก็อยากจะฝากว่าอย่าอย่าเด็ดดอกบัวตองนะครับเพราะเก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวที่มาทีหลังได้ได้ชมนะว่ามีเก็บไปคนละกำมือสองกำมือก็มีมีคนก็รายงานมาให้ผมทราบว่ามีนัก
หมด
ครับ
ท่องเที่ยวจากที่ต่างๆมาเด็ดไปก็ฝากอย่าจะเด็ดดอกบัวตองนะครับ
เจ้า
แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดหรือเก็บขยะ แต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเยอะเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่เก็บไม่ทัน แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาทีหลังก็อาจจะพบกองขยะหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะฝากว่าท่านท่านมีขยะหรือท่านที่มาพักพักแรมเนี่ยนะครับ ถ้าท่านมาพักแรมแล้วตอนเช้าก็ขอให้เก็บขยะกลับไปให้หมดทุกชิ้น อย่าทิ้งเศษขยะไว้ในพื้นที่นะครับ ก็จะทำให้ทิวทัศน์ไม่ไม่สวยงาม แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาทีหลังเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ได้รับความสุขความประทับใจกลับไปนะครับ ก็ฝากทางนักท่องเที่ยวเรื่องการไม่เด็ดดอกบัวตองไม่ทิ้งขยะ แล้วก็ตรวจเช็ครถที่จะมาท่องเที่ยวนิดนึงนะเรื่องเบรกเรื่อง
เจ้า
สภาพรถนะครับผม
ครับ ท่านนายอำเภอย้ำขนาดเลยเนอะเช็คเบรกตัวนะครับถ้าปุ้งลงดอยนี่ช่วยไม่ได้เนอะ
เจ้า ตรวจสอบสภาพรถ เจ้า ทั้งคนทั้งรถต้องเตรียมตัวให้พร้อ่มนะเจ้า
<laughs> นะครับ ใช วันนี้ขอบคุณจัดนักนะครับ ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ในอำเภอขุนยวมนะครับ ยินดีจัดนักและจะไปแอวหานะครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า